เตี้ยต่อกันมาแล้วครับพี่น้องนี่บ่ได้บอกโพดได้พี่น้องเด้อนี่นี่ หลังนี่ก็โดนครับผมนี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ถือเลี้ยงกันว่าเบ็ดป่าบานพี่น้อง
อืม
ปานมันไม่ใช่เบ็ดบานโอ้นี่ครับผม นี่ นี่พี่น้องนี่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 สวยๆเลยครับผม แบบงามพี่น้องนี่ครับ
อืมแบบนี้
ของแท้ของแท้ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องไกลพี่น้องไกลครับพี่น้องในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเนาะ ป๋าตุ้ยพาลุยครับ พามาใส่เบ็ดอีกครับผมโอ้ยว่าแมนครับผม พามาใส่บ่วงหนูครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าไม่ขั้นเบ็ด ไม่แมนนะครับผมบ่วงหนูครับพี่น้องนะครับผู้ถือก็ยังหลงครับพี่น้องนี่ <laughs> เบ็ดนะครับพี่น้องไอ้บ่วงหนูพี่น้องโอ้ยว่าผิดนี่ครับใส่บ่วงครับพี่น้องนะครับ แห้วหนูครับนี่ ไม่เลยพี่น้องครับผมคว้างมันครับผม นี่คว้างแบบแปลนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เที่ยวทางจะเป็นโศกหมดนี่เห็นไหมครับเป็นโศกหมดเลย ผมมันจะขัดกันแล้วผมมาลุยกันเลยครับผม แปลนเป็นแปลนครับพี่น้องทางมัน บ่ถือแก้สิว่าจังไหนได้พี่น้องเด้อ อุ้ยปุ้ยไปก่อนตี <laughs> ลองพี่น้องลองเบิ่ง หนูยังมั่นอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้ครับเด้อมั่นอยู่ ยังมั่นอยู่เด้อหนูเพราะมันยังหนาวอยู่พี่น้อง กินได้อยู่ครับช่วงนี้ยังมั่นอยู่ นี่ว่าจะถือเท่านั้นละ นี่ครับ บ่วงงามๆเลยนี่แต่งงามๆเลยพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเด้อ เสียบลงไปเลยครับผม แจ็คสิหาอย่างตัวนี่ครับผมพี่น้องมันหนาแรงพี่น้องเนาะ หานี่ละหาหนูนี่ละพี่น้อง เป๊ะพอดีพอดีครับพี่น้องนี่ครับท่านนี่ครับพี่น้องนี่ ห่างจากพื้นนิดหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่แปะพื้น จังนี้ก็ถือครับ
แล้วมีตู่
ลุย <laughs> ไปหลังต่อไปครับพี่น้องนี่ครับหมายเฮ้า น้ำคู่นะครับผมพี่น้องนะครับ คู่หน้าเนี่ยครับผม หน้าเจ้าของนะครับผมพอน้ำมันท่านบกครับพี่น้องนะครับ หนูมันจะมาอยู่ใกล้น้ำครับพี่น้องช่วงนี้เนี่ย มีน้ำหมดนี้อยู่ขวดหัวหมอนรด หนูย่ามเลย โอ้ยแปนเป็นแปนนี่พี่น้องบุญน่ะ ห้อง ข้างยางเที่ยวเป็นเที่ยวครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ น่ะ จักหนูหน่อยหนูใหญ่ได้พี่น้องเด้อนี่โบจัก ต้องถ่ายรุ่นมั้งครับว่า10ตัวหน่อยตัวใหญ่พี่น้องเนาะ น้อยก็เอาใหญ่ก็เอาครับผม อ่ะ นี่ครับใช้ไปนะครับ ที่สองเขาใส่นะครับพี่น้อง หลังนึงเขาใส่เนาะเขาใส่สอนมีเลยพี่น้อง ใส่สอนเลยกันพลาดครับพี่น้อง กันพลาดเมื่อถือมุงนึงเมื่อถือหลังนึงก็ถือหลังนึงละ ใส่สอนไปเลยครับ ใส่บ่วงเนี่ยได้ยังที่ได้ตัวรอลุ้นกันครับผม ท่านเสียบุญแน่นแน่เพิ่นผ้าไปไว้ด้วยครับ นี่ ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ครับ ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับไปวิ่งครับ นี่ครับบ่วงเข้าบ่วงหน่อยบ่แย่ครับพี่น้องพอดีพอดีครับประมาณครับ เสียบเล็กครับพี่น้อง ทางมันแปลนเป็นแปลนนี่พี่น้องมึงที่ละครับผม เที่ยวเป็นเที่ยวครับพี่น้องคุณนะ จังหวัดตัวหน่อยตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อถารุ่นน้ำกันนะครับเด้อ ขาดไม่แล้วผมว่า นี่ เสียบไปเลย ครับ
แต่ว่าคลิปหนูเพิ่นมักติดเหลืองเนาะ
ติดเหลืองกับไส้ครับพี่น้องผมมักครับ มักติดเหลืองเหลืองกับลงคือเก่า ครับ
ติดเหลืองคือ
คนมาติดเหลืองครับ
โฆษณาบ่เข้า
เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวมือแรกจะพามายามครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่บ่วงครับพี่น้องนี่ไปนะครับใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมือแรกจะพารุ่นมายามครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับผมนี่ครับไว้บน จุนปูนพี่น้องเอ้ยนี่ ทางแปลนครับขนาดครับพี่น้องเบิ่งที่ละครับ นี่ โจงโปงเลยพุ่นนะแปลนเป็นแปลน ไม่ได้ว่าพูดเลยครับพี่น้องพุ่นนะเที่ยวจะเป็นโศกเว้ย หารุ่นหาเบิ้งมือแรกครับผมจะพามายามครับเนาะไปขอใช้ก่อนครับผม ครับผมพามายามบ่วงครับพี่น้องเลิกงานมากครับผม มาลุ้นกันครับไปสิมานมาครับผมไปลุ้นกันนะครับผม บรรยากาศเนี่ยมันขึ้นครับพี่น้องร่มว่อยๆครับพี่น้องเสียงสนุว้าวก็ดังดีดีครับผม นะครับ ไปลุ้นบ่วงกันครับผมหมานมาเนาะมันหมานเด้อ ผมลุ้นกันครับนี่ครับเอา นะครับ ไปลุ้นกันครับผม แสบบ่พี่น้องนั่น เรียบร้อยครับผมพี่น้องเห็นบ่ น่ะน่ะ อัน เรียบร้อยครับตัวที่สวยเลยครับนี่ครับ นี่ นั่น มึงปลดมึง ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกันไก่ หมานมาครับเด้อพี่น้อง ฝีมือขนาด นี่
ยังหมานอยู่เนาะ
ครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มหลังแรกยามหลังแรกแล้วพี่น้อง หมามันเลยเห็นไหมครับเอา นอนอย่างอยู่บ้าน เดี๋ยวก็เพื่อนครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับหลังแรกเลย ยามหลังแรกครับ
หมานหมานหมาน
หมานเลย เปิดคลิปมากก็พอแล้วครับพี่น้อง นะเห็นบ่ ของใหม่ๆนี่จะเข้าบ่ผ่านได้พี่น้องบุ้ยการคุยอีกเนาะ <laughs> ไปครับหลังต่อไปครับ ข้องมันหลายเลยพี่น้องนี่ขวดไม่พี่น้องคุณนะ เห็นบ่ครับคุณนะ หนูเนี่ยมันอยู่รอน้ำพี่น้องครับผมนี่มองในที่มีน้ำซุ่มๆนี่มันจะมักมาอยู่นี่นะครับหนูย่างมีเด้อ ไปครับหลังต่อไปครับ หลังนึงครับมองมากครับหลังนี่ ไปรุ่นมือเช้าครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับที่นี่ครับ เอาใส่ไปเนี่ยนะครับ ลุ้นกันครับผมลุ้นน้ำกันหมานบ่ ครับพี่น้องหลังนี่ก็มาอยู่ ตัวหน่อยว่าพี่น้องขั้นตัวหน่อยเขาก็รีบ่วงลงนะครับเด้อ สูตรผม เอาหน่อยหน่อยก็เข้า หมองมันไงเขาก็เอาลง ลงหน่อย ไปแต่พอพี่น้องดินนู่นนี่นี่ไป หลังต่อไปครับ หลังจะมาตัวนี้ หนูหน่อยหนูยังนี่เรียน เอา มาใหม่เบิ้ง มาอยู่ หลังนี่มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นมือเจ้าครับ เดี๋ยวมันผ้าวงนี่พี่น้อง มาอยู่มาอยู่ พอแห้งมาเดี๋ยวจะตื่นครับ ครับดูหลังต่อไปครับ ครับผม รุ่นไม้สอนกันครับผมไม้แหลกข้างในมาตัวหนึ่งครับครับ ตัวหนึ่งไปรุ่นไม้สอนกันครับนี่ครับ เอา หลังแหลกกับโคโดเกเดคือเขาพี่น้องนี่ครับ ยังเหมือนเดิมยังโบมาเนาะนะครับ นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ นั่นก็เหมือน หลังหนาขึ้นไปจริงๆครับพี่น้องนี่ ขั้นเบ็ดจริงเลยอุ้ยแมนครับผมแมนแล้วแมนแล้วนั่นโดนนะครับผม
อื้อหือ
นี่ ผมมาแล้วครับผม นี่ครับผม แต้มสองครับพี่น้องใส่ถุงกันครับ เขียวคมๆเลยพี่น้องนี่หนูน้อยๆเนี่ยนี่ ฉะนั้นแล้วอย่าให้มันโดนมือครับพี่น้องระวังครับห้ามปลด ครับ สองแต้มแล้วครับผมขึ้นนี่ ไปหลังต่อไปครับผมหมานมาหน่อยด้วยครับผม สองแต้มแล้ว
ทางแป้นๆเนาะ
นี่ละมองทางเป็นแปลนเท่านี้ใส่เว้นนะครับผมเตียวทางเป็นแปลนนะครับ เที่ยวทางจะเป็นโศกครับผมนี่ฮะมองนี่ละ โดนเลย
โดนแล้ว
มวยมาคุยได้ครับผมได้อีลีได้ครับผม นี่เปลี่ยนคนนี้ครับ ไปส่วนกันไปครับ ไอ้ครับพี่น้อง แกนโมโหด เดี๋ยว รอดูมือสาวครับ หลุดมือสาวครับผม ไปงั้นต่อไปครับทางมันพี่น้อง แปลนพี่น้อง ครับพี่น้องทางแปลนนี่พี่น้องคุณน่ะ เที่ยวตลอดเลย คือว่าหนูหน่อยเที่ยวพ่อพี่น้องคุณน่ะ แปลนครับแปลนแน่เลยพี่น้อง มุ้ยแม่มันบ่พี่น้องมีแต่ลูกมันบ่จังได๋ หนูทุกมันต้องเป็นเบ้าเลยครับพี่น้องเนี่ยแต่ว่าสองตัว มองนี่ก็มากครับ มันคือเก่าอยู่คุณน่ะทางเพิ่นแปลนคักแปลนแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เที่ยวเป็นเที่ยว นะครับดูหลังต่อไปครับนี่ครับได้ไปนี่ครับพี่น้อง นี่หมองหนึ่งนี่ขวยไม่ไหม้เลยพี่น้องนี่ครับนี่ ขวยเพิ่นพุ่นน่ะ ไม่เลยพี่น้องแต่เขาบ่ผ่านนะขวยไม่จริง ง่ายเลย นี่หลังเนื้อใต้นี่ครับ โดนแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม หลังหนึ่งโดนแล้วครับผม ไปว้าบุยแม่นี่ครับแม่เพิ่นนี่ครับผมนี่ ตัวไข่แน่พี่น้องนี่ครับ ง่ายเลยครับนี่ครับนี่นั่น เห็นไหมพี่น้อง หลังเลยนี่ครับ สวยๆเลยพี่น้องนี่ ดูสั่งมั่งเลย
กินบ่
ตายแล้วเซเว่นมั้งพี่น้องนี่ครับ สวยๆเลยครับผมพูดอ่ะ อ้วนดีดีครับ นี่ มาครับอ้วนดีครับ สวยๆเลย นี่ครับผม ตัดให้เห็นไหมนี่งามๆเลย สวยๆเลยครับ3 แต้มแล้วครับพี่น้อง นะ เห็นบ่
หมานค่ะเนาะ
สมความเว่าความวาไว้อีหลีตัวนี้เห็นบ่ โอ้ย นี่ว่าคุยไว้คือบ่ได้จักตัวที ขี่คุยแท้ก็สิว่าล่ะ <laughs> ได้เด้ครับผมเห็นบ่ ไปครับหลังต่อไปครับ เอาหลังนี่ก็ถือครับพี่น้องนี่ ต่อกันมานะครับผมนี่บ่ได้บอกโพดนะครับถือเลี้ยงหลังมันเป็นเบ็ดป่าบานนะครับนี่ หลังนู้นปลดไปหนีครับพี่น้องนี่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 ตกใจเหมือนมันดิ้นนี่นี่นี่หลังนี่ นี่ หลังที่สองนี่ที่ต่อกันมาแล้วครับพี่น้องนี่บ่ได้บอกโพดได้พี่น้องเด้อนี่นี่ หลังนี่ก็โดนครับผมนี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ถือเลี้ยงกันมันเบ็ดป่าบานพี่น้อง
อืม
บานมันไม่ใช่เบ็ดบานโอ้นี่ครับผม นี่ นี่พี่น้องนี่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  สวยๆเลยครับผม แบบงามพี่น้องนี่ครับ
อืมแบบนี้
ของแท้ของแท้
โอ้โห
เห็นไหมครับ เรียงกันมาเลย อุ้ย นี่ครับ โอ้ย ดีใจบักคักเด้อบันครับพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ยแต่มันงามเลย หลังหนึ่งที่นี่หลังสองที่นี่ถือเลี้ยงหลังเลยครับพี่น้อง อุ้ย ไม่ได้ว่าคุยนะครับเด้อถือดีนะครับ มัน สี่แต้มแล้วพี่น้องขึ้นนะครับผม นี่ เรียบร้อยหมดแล้วครับผม งามเลย ผลเหลี่ยมอยู่พี่น้องคุณน่ะ อุ้ย ว่าหมานเถอะเดี๋ยวบันดิ เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดเด้อครับเนี่ย เห็นว่า เดี๋ยว
ดี
นี่ครับ3 แต้ม4 แต้มครับผม4 แต้มมาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สวยๆ ตัวนี้มันตาย นะครับผมดูหลังต่อไปครับ แต่มาละ4ครับผมโอ้
อ๋อมันค่ะ
<laughs> หมานคักหมานเนี่ยพี่น้องอ่ะเก็บไปนี่นะครับนี่ มือสอดที่มาเก็บเอาซุ่มนี่ ครับ เลี้ยงหลังมันเบียดป่ายังไงพี่น้องไว้มันใส่เบียดเอาหลวด ถึงเลี้ยงหลังเลยนี่ นะครับ ไป หลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้องดุนต่อครับผมให้มาละซี่แต้มครับพี่น้องสวยๆเลย ครับ คู่เป็นแฟนนี่พี่น้องท่านนะครับผม ไม่ไหม้เลยดิ ผมว่ามันจะมีหนูนะ
ไม่ข้ามเหรอ
ข้างแบบงามเลยมันเอาบอกหอยมากินนี่ครับนี่หูมันนี่ครับนี่
หอย
แมนครับนี่ลองร้อยเพิ่น ขวดดินไม่ไหม้เลยดิครับพี่น้องนี่ เห็น มันมาพี่น้องมันที่เก่าอยู่ แปลนเป็นแปลนรุนมือเศร้าครับผมดูเข้าดุนแต่ว่าทางนี่แปลนคักเลยพี่น้อง ทางเพิ่น ห้อยกัดหญ้าไม่ไหม้เลยดิพี่น้องขั้นหนูมันสิอยู่เนี่ยมันสิกัดหญ้า มันสิกัดหญ้ามองมันนะครับมองท้องมันนะครับพี่น้องนี่ มันจะว่าให้หญ้าแท่งท้องมันมาย่ามมันยางนะครับมองได้มันแท่งท้องมันจะกัดออกเลย สังเกตเบื้องว่าหนูผ่านว่าผ่านสิสังเกตเบื้องหญ้านะพี่น้องเด้อ ไม้ได้สิได้ตัวว่าได้ตัว หญ้าทั้งทางยางสิซึ่งว่าไม่หญ้าสิมันจะกัดออกเลยครับพี่น้องเห็นบ่ห้อยกัดหญ้า พร้อมทางท้องนะงามย่ามยาง
ธรรมชาติมันเนาะ
ธรรมชาติของมันแม่ครับผมสิสังเกตเบื้องนี้นะครับมองได้หนูยางว่ายางผ่านว่าผ่าน หลังนี่กระโดดครับพี่น้องนี่เห็นบ่
อืม โอ้คือตัวใหญ่แท้
นี่ครับผมเห็นบ่ นี่ สุดยอดเลยครับเห็นบ่เห็นบ่โดนเลยครับนี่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  แต้มที่หามาแล้วครับผมนี่ บุ้ยจะมาปวดครับปวดยังไงดิพี่น้องหาแต้มนะครับ ขึ้นนี่ นะ งามเลยพี่น้อง นี่ มองได้ความเป็นแปลนนี่แม่รถพี่น้องห่างเลย โดนครับ ห่างงูย่ามนี่ นี่ ใจเย็นใจเย็น ครับผม เดี๋ยวตัดออกให้ก่อน อุ้ยกัด หญ้ากัดงูเนี่ย
หมันเถอะวะ อืม
ตัวงามเลยพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวขออนุญาตปนครับพี่น้อง ที่หาครับพี่น้อง หาแต้มนะครับ
สุดยอดเลย
เจ้าตัวงามครับพี่น้อง หลังสุดท้ายพอดีเลยครับผมยามหมดแล้วพอดีพอดีเลย หลังสุดพอดีพอดีครับ สุดท้ายยังหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่าปวด เฮ้ย นะครับ เอา เตรียมพี่น้องขึ้นนี่
เต็มนะ
นี่ครับแต้มหนึ่ง แต้มที่หาเฮา สวยเลย ห้อยถือ สุดยอดนี่ล่ะว่าท่านขาดความพี่น้องเห็นบ่ พ่อเป็นแปลนแม่นรถพี่น้อง มันกัดหงายกัดยุ่งใหม่ๆนี่สังเกตเบิ่งครับทางหนูยามนี่ ถือกรด ห้อยกัดหงาหมองทองมันยาง มันจะกัดออกจากทองมันมวยมันแท่งทองมัน
เกี่ยวกับมัน
มัดแล้วครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับผมนะครับ สรุปผลงานครับพี่น้องขึ้นเนี่ยครับผมแต่มาหาแต้มครับพี่น้องเด้อนี่ครับ หลังสุดท้ายเฮาอยู่นี่เลยนี่ครับ หาแต้มพี่น้องมื้อเช้ามาดุนกันไหมครับผมมาสิหมานบ่ เราลุ้นกันครับผมมื้อเช้าครับแต่ว่าขึ้นนี่หมานคักแหละพี่น้องครับผม นี่เห็นบ่ สวยๆเลย ครับ
มาสลุ้นกันจ้า
มื้อเช้าเราลุ้นกันไหมครับผมเมื่อพอฟังนะครับ สวัสดีครับมื้อเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
พามายามบ่วงครับพี่น้องบ่วงหนูครับพี่น้องบ่วงสิ่งครับพี่น้องเมื่อคืนได้ไปหาตัวครับพี่น้องหมานเป็นหมานครับเมื่อคืนครับผม
หมานจนตกใจ
บ่เคยหมานเป็นจักเทียครับผมสุดยอดแห้งครับผมไปลุ้นกันครับเช้านี้ว่าสิหมานวะครับผมนี่ครับหมายเฮา ลุ้นกันครับ คืนนี้หมานอีหลีเมื่อคืนนี่ครับ ถึงตกถึงเมื่อคืน ขวดไม่ไหม้ตัวนี้ เดี๋ยวผมมาครับ อยู่เหมือนเดิมบ่มาครับตัวนี้ หลังหนาเป็นดินได้พี่น้องเด้อนี่ครับ พุ่นแมนหรอครับพี่น้องหลังหนานี่ครับนี่ แมนมันขึ้นลมพัดซื่อๆนี่ครับหลังนี่หลังนี่ ลุ้นนะครับลุ้นกัน แมนบ่ขึ้นหยัง
เฮ้ย
พวกเสาดินนี่พี่น้อง
ดินอยู่
นั่นเรียบร้อยครับผมแมน นั่นเห็นบ่ครับ เจ้านี่ครับผมนี่เห็นบ่ นี่ครับผม นั่น มาแล้วครับผมมาแล้ว ผม แถบแรกเข้าครับเดี๋ยวปลดออกให้เพิ่ม เดี๋ยวให้ก่อน นี่ หนึ่งแต้มครับพี่น้องสวยๆเลยครับผมนั่นเสาหนึ่งยังหมานอยู่พี่น้องเด้อนี่ ครับ ไปสู่หลังต่อไปครับ แต้มแล้ว ขวดไม่ไหม้ครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ ขวดให้เพิ่นครับนี่ ไม่ไหม้เลยครับผมนี่ เดี๋ยวไว้รอบหน้าครับเดี๋ยวว่ามาใส่อีกครับผมนี่ ยังมีหนูนะครับพี่น้องนี่ครับพางเพิ่น เดี๋ยวรอบหน้าครับผมไปลุ้นหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้องหมายนี่ได้มาแต้มนึงครับเมื่อคืนก็ได้แต้มนึงครับผมหมายนี่ครับผมไปลุ้นหมายที่สองครับ ลุ้นกันครับหมายบ่หมายสองเขาเมื่อคืนหมายสองเนี่ยมาซีเลยครับผมเมื่อคืนนี่ครับหมายที่สองเขา ไปซี ดูด้วยกันคราวนี้จะหมานว่าครับหมายสองเข้า ก็หมานมาละตัวหนึ่ง ห้องถึงไว้แล้ว ครับผมมาลุ้นหมายสองนะครับผมฮอดแล้วหมายสองเข้านี่ครับ หมายสองเข้าไปลุ้นกันครับผม มีตัวมีแต้มอ๋อเมื่อคืนได้ไปซี่เลยครับพี่น้องมองเนี่ยครับผม สี่แต้มเลยมันหมานเมื่อคืน
ถือเลี่ยงกันเลยเนาะ
แมน ถือเลี่ยงกันยังไงอยู่ สุดยอดเลย ทางแบบไม่เลยพี่น้องโมมาทางนี่มันเหมือนหรือไม่จักพี่น้อง ถือเหมือนเราเมื่อคืนนี่ <laughs> ว้า เหมือนแต่หนูขั้วไปลุ้นกันครับ โมมาตัวนี้มันเหมือนโลพี่น้องเหมือนคือว่า มิดเลยเศร้าเนี่ยครับผมเงียบเลยเศร้าเนี่ยครับผมผ่านบ่ยั้งเลย ผ่านบ่วงผ่านยั้งเลย เอาผ่านตัวพี่น้อง มาอยู่ มาอยู่ครับหลังนี่ ข้างนู้นนะครับ เที่ยวจะเป็นโศกมาก เดี๋ยวจะมาลุ้นมาใส่อีกครับผมพี่น้องไม้เนี่ย ผมว่ามันยังมีตัวอีกอยู่คิดว่า
บ่ทันเบิดบ่
เดี๋ยวจะมาสังเกตการมาอยู่ครับผม เดี๋ยวรอบหน้าครับ ทางเปลี่ยนพุ่นนะ จนเหลี่ยมทางงาน เหลี่ยมหมดเลยตัวนี้ สรุปผลงานของผมเศร้านะครับ ไหนว่าหนึ่งแต้มครับพี่น้องนี่ครับแต้มหนึ่งหมายสองวันจักตัวครับพี่น้อง ครับ มันถือมัดมาขึ้นนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าหมานครับพี่น้องหากินรอบนะครับผม ร่วมไปถึงมัดเป็น6ตัวพี่น้องเนาะหมานครับหมานคักหมานแน่ครับผม ครับแห้วคันเบ็ดเฮา สุดยอดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่ผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
หามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ